안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึง aespa กันนะครับในตอนนี้ได้มีการรายงานออกมาว่า aespa นั้นจะมีงาน fansign นะครับจัดขึ้นที่ปารีสในวันที่ สาม เดือนตุลาคมที่ใกล้จะถึงในอีกไม่กี่วันนี้นะครับล่าสุดนะครับทาง Lake Lake Fnac เป็นภาษาปารีสนะครับ เป็นเว็บไซต์ของทางปารีสได้มีการประกาศออกมาเป็นภาษาฝรั่งเศสเลย ถ้าหากว่าเรานั้นอ่านออกเสียงผิดไปเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ใครที่รู้ว่าคำนี้อ่านออกเสียงว่าอะไรก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ในตอนนี้เนี่ยได้มีการประกาศออกมาว่าสาวๆ aespa นั้นจะจัดงาน fansign ขึ้นที่ปารีสนะครับที่ Fnac หรือว่า เอฟ เอ็น เอ ซี นะครับที่กรุงปารีสเลยในวันที่ สาม ตุลาคม เวลาประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงนะครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญเลยของสาวๆ aespa นะครับที่จะไปหาแฟนๆอินเตอร์ และก็ทักทายทำความรู้จักกับวัยรุ่นกวังยานะครับที่ปารีสนั่นเอง นอกจากจะไปงาน fansign ที่ปารีสแล้วนะครับสาวๆ aespa นั้นในตอนนี้ยังมีอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่ายินดีมากๆเลยกับ Best Selling อัลบั้มนะครับอัลบั้ม Girls ของ aespa นั้นเป็นอัลบั้มที่ขายดีของ Girl Group ใน Generation ที่ สี่ นะครับบน Billboard Japan ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นะครับอัลบั้ม Girls ของ aespa นั้นเนี่ยอยู่ในอันดับที่ หนึ่ง เลยด้วยยอดขายทั้งหมด เก้าหมื่นสองร้อยยี่สิบสี่ อัลบั้มและนอกจากนั้นนะครับก็ยังติดอยู่ใน top สิบ อันดับนะครับ สิบ อันดับอัลบั้มขายดีของศิลปินหญิงจากวงการ K-pop บน Billboard Japan ประจำปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ซึ่ง aespa กับอัลบั้ม Girls นั้นก็ติดอยู่ในอันดับที่ สอง เลยนะครับด้วยยอดทั้งหมดอยู่ที่ เก้าหมื่นสองร้อยยี่สิบสี่ อัลบั้มนะครับ เป็นรองจากรุ่นพี่ Twice นะครับกับ Celebrate ที่มียอดขายมากถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดร้อยหกสิบแปด อัลบั้ม aespa ของเรานั้นก็เป็นวงรุ่นน้องนะครับที่ขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ สอง นี้ได้ ก็เป็นอะไรที่น่ายินดีมากๆเลยนะครับสำหรับความปังนี้ของ aespa กับอัลบั้ม Girls นะครับเรียกได้ว่าในตอนนี้ก็มีข่าวที่น่ายินดีออกมาสำหรับ aespa นะครับในเรื่องของยอดขายอัลบั้มรวมไปถึง fansign นะครับที่จะไปจัดขึ้นไกลถึงกรุงปารีสกันเลยทีเดียว หากใครที่เป็นแฟนคลับของ aespa นั้นนะครับก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับความปังนี้ของสี่สาววัยรุ่นกวางยาและมารอดูกันดีกว่านะครับว่าในวันที่ สาม ตุลาคมนี้สาวๆ aespa นั้นจะได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นขนาดไหนจากชาวกวางยาที่อยู่ในเมืองปารีสนะครับยังไงก็มารอดูกันหากมีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม เราจะนำมาทำคลิปเล่าให้ทุกคนฟังอีกครั้งอย่างแน่นอน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะครับ ใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมมาร่วมแสดงความยินดีให้กับ aespa กันเยอะๆนะครับ คลิปนี้ต้องไปแล้วจริงๆ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕.